สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จแบบว่าเนียบกริงมากๆเลยนะคะ สะอาดแบบที่ไม่เคยสะอาดมาก่อน เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านค่ะ จะเป็นตัวอะไรนั้นไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดรับตัวน้องกลับบ้านแล้วนะคะ ตื่นเต้น ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมว่าเป็นตัวอะไร รูปชัดขนาดนี้ วันนี้เรามารับน้องหมาปอมกลับบ้านนะคะ มาแล้ว เจ้าตัวน้อย บูบี้บูบี้บูบี
คุณเจดเราแจ้งมาแล้วใช่ไหม
้
แจ้งมาอยู่เขาไม่เข้ามา รับน้องเรียบร้อยน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อบูบี้
ทำไมต้องบูบี้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันแบบว่าผุดขึ้นมาตอนเจอหน้าน้องเลยน้องน่ารักไหมน้อง2 เดือนนะคะ น้องเป็นตัวผู้ บูบี้ เลียปากมาเลียปากเล่นกับหมามาเลียปาก วันนี้เราจะรับน้องบูบี้กลับบ้านกันนะคะ งามงาม
ตัวผู้
โชว์ค่ะ โชว์เลยเหรอคะ บูบี้โชว์
หนูจะถ่ายน้อง ทำไม
เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมกับน้องสมาชิกใหม่น้องบูบี้ ผมเป็นเพศผู้นะคะ ผมเป็นเด็กผู้ชายครับผมชื่อบูบี้ครับ บูบี้ ถ้าถามว่าทำไมน้องถึงชื่อบูบี้คือ first impression ที่เราแบบไปเจอน้องมาเนี่ย ก็คือเรียกน้องว่าบูบี้เลยอะไม่ได้คิดอะไรแบบมันเหมือนมันหลุดออกมาจากปากเองเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าน้องต้องชื่อบูบี้นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบปิ๊งแรกที่เราแบบน้องสาวมาบ้านน้องสาวก็มาเหอะน้องหมาตัวใหม่
ไม่ได้สนใจพี่หรอกสนใจ
เทนเทนบูบี้ได้อยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความที่น้องยังเด็กมากนะคะ ขาของปอมเนี่ยมันก็จะไม่แข็งแรงเราก็เลยซื้อแบบแผ่นกันลื่นรวมถึงผ้าแบบนี้นิ่มๆให้น้องเขามาแบบเดินเล่นอยู่ในกรงนี้ ไม่อยากให้แบบออกไปเดินด้านนอกที่เป็นพื้นลื่นๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้อต่อข้อเท้ามันจะมีปัญหาเนาะและนี่ก็คือที่นอนของน้องที่เราอุตส่าห์ตั้งใจเลือกมาเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าคือไซส์มันแบบ เท่ากรงอะถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปไว้ในนี้ก็คือเต็มกรงแล้วไม่ต้องมีที่วิ่งเล่นให้น้องเขาแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่นอนของน้องที่แบบไซส์จิ๋วไซส์เล็กกว่านี้ใส่เข้าไปด้านนี้นะคะบูบี้บูบี้บูบี้ เล่าให้ฟังก่อนว่าน้องบูบี้เนี่ยอายุตอนนี้นะคะ2 เดือนพอดีเป๊ะน้องเกิดวันที่25 ธันวานะคะ วันนี้เป็นวันที่25 กุมภาก็เท่ากับ2 เดือนพอดีเลยน่ารักอะด้วยความที่น้องยังเด็กมากๆ เราก็เลยมีของเล่นจัดเต็มมาให้น้องเขาเล่นกันนะคะ ซึ่งเราชอบอันนี้มากเลยอะ เป็นตุ๊กตารูปแบบแก้วเบียร์นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นพิซซ่านะคะ มาแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะผมชื่อบูบีนะคะผมเป็นเพศชายแล้วก็ผมอายุ2 เดือนแล้วครับผมเป็นสีปาร์ตี้แบบนี้นะครับตรงสีดำๆเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นผมจะเปลี่ยนเป็นสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ตรงจมูกเนี่ยที่เห็นว่ามีด่างชมพูชมพูโตขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด่างชมพูให้เป็นสีดำตอนนี้ก็เป็นจมูกแบบชมพูดำแบล็คพิงค์กันไปก่อนนะคะฝากตัวฝากใจไว้ในช่อง KoiOnusa ด้วยนะคะ <laughs> ขอมือหน่อยขอมือหน่อยอ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะขอมือหน่อยทางนี้ทางนี้ อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ ขอมือหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบกำลังหมั่นเคี้ยวฟันอะจะกัดจะแบบขบฟันอยู่ตลอดเวลาเลยนะ น้องเด็ก ดูสิ โอ้ยเจ็บเจ็บ ยังไงได้เจอน้องบูบี้ในช่องของก้อยเองบ่อยๆแน่นอนค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเห่อมากๆเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะวันนี้ก้อยกับน้องบูบี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยด้วยล่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ